สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดวงดีพาโชค วันนี้มาดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับราศีตุลราศีพิจิกราศีธนู ใครเกิดราศีไหนฟังให้ดีนะคะ ราศีตุล สิบห้า ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายน การงานเดือนนี้ต้องใช้ไหวพริบและความรอบคอบให้มากอาจมีปัญหาที่ต้องแก้ไข หรือมีคนที่เข้ามาทำให้วุ่นวาย แต่ถ้าจัดการดีๆจะผ่านไปได้แบบมืออาชีพ การเงินรายรับเข้ามาหลายทางมีโอกาสได้เงินจากงานเสริม หรือลูกค้าเก่ากลับมาสร้างรายได้เพิ่มเติม แต่ต้องระวังรายจ่ายที่เกี่ยวกับของฟุ่มเฟือย ความรักคนโสดอาจมีคนเข้ามาสนใจ แต่ยังต้องดูกันไปยาวๆส่วนคนมีคู่อาจมีปัญหาความไม่เข้าใจเล็กน้อยต้องใจเย็น และหาวิธีปรับจูนกัน สุขภาพระวังเรื่องอาการปวด เมื่อยหรือปัญหาสุขภาพจากการนั่งทำงานนานเกินไป เคล็ดลับเสริมดวงทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนเช่นบริจาคเงิน หรือสิ่งของให้คนยากไร้ จะช่วยเสริมโชคให้ชีวิตราบรื่น ราศีพิจิก สิบห้า พฤศจิกายน ถึง สิบสี่ ธันวาคมการงานมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่อาจทำให้รู้สึกกดดัน แต่ถ้าผ่านไปได้จะเป็นก้าวสำคัญของอนาคต ต้องใช้ความอดทน และไม่ถอดใจง่ายๆ การเงินรายรับดีขึ้นมีโอกาสได้เงินก้อน หรือผลกำไรจากการลงทุน แต่ระวังเรื่องหนี้สิน หรือภาระที่ต้องชำระให้ตรงเวลา ความรักคนโสดอาจได้เจอคนที่เข้ากับตัวเองได้ดีจากการทำงานส่วนคนมีคู่ต้องลดอารมณ์ร้อน และฟังกันให้มากขึ้น จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น สุขภาพระวังเรื่องความเครียด และพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง เคล็ดลับเสริมดวงทำบุญเกี่ยวกับน้ำเช่น บริจาคค่าน้ำให้วัด หรือเติมน้ำให้สัตว์จรจัดจะช่วยเสริมพลังชีวิต และทำให้ดวงราบรื่นราศีธนู สิบห้า ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม การงานเดือนนี้มีความก้าวหน้าชัดเจนอาจได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโอกาสใหม่ๆที่ดีขึ้น แต่ต้องจัดการเวลาให้ดี เพราะงานเยอะขึ้น การเงินมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดคิด หรือได้รับรายได้พิเศษจากงานเสริม แต่ต้องวางแผนให้ดีไม่ควรใช้เงินเกินตัว ความรักคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจจากการเดินทาง หรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์ไปได้ดีควรหาเวลาดีๆให้กันมากขึ้น สุขภาพแข็งแรงดี แต่ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หรือความประมาทในการเดินทาง เคล็ดลับเสริมดวงทำบุญเกี่ยวกับการเดินทางเช่น บริจาครองเท้าให้ผู้ยากไร้ หรือช่วยเหลือผู้ที่ต้องการเดินทางไกล จะช่วยเสริมโชคเรื่องความก้าวหน้า ดวงของทั้งสามราศีในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทั้งโอกาส และอุปสรรคใครที่อยากเสริมดวง ให้ปังๆลองทำบุญตามที่แนะนำกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องดวงดีพาโชค ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวย และมีความสุขค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ